Top of the World วันนี้ตามเราไปพิชิต PhuKradueng ด้วยกัน ยอดเขา PhuKradueng ถือว่าเป็นเป้าหมายที่คนไทยส่วนใหญ่ ตั้งเป้าว่าจะไปให้ถึงสักครั้งในชีวิต ระยะทาง 9 กิโลเมตรขาขึ้นสู่ที่พัก แต่ถ้าจะให้สุดๆ ต้องไปชมพระอาทิตย์ตกเขาที่ผาหล่มสักต่อไปอีก 9 กิโลเมตรจากที่พัก ขึ้น PhuKradueng ว่ายากแล้ว แต่ตอนลงยิ่งยากกว่า อย่าพลาดชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ พบกันวันอาทิตย์นะครับ เราเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:30 น.นะครับ วันนี้ผมวิเทียนมุตามระก็ยังคงจัดรายการอยู่คนเดียว เพราะว่าคุณทะเกิงสมทรัพย์เนี่ย ยังอยู่ในช่วงกักตัวอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไว้เมื่อวานนี้ว่าคุณทะเกิงสมทรัพย์เนี่ย เป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทะเกิงก็ต้องกักตัว ในวันที่เราบันทึกเทปอยู่นี้เนี่ยคุณทะเกิงกักตัวมาแล้ว 5 วัน ยังไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็วันที่ออกอากาศก็น่าจะ ถ้าไม่ติดโควิดนะครับ ก็น่าจะหลุดจากช่วงกักตัว แล้วก็ถือได้ว่ารอดนะครับ ก็ในช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้เกริ่นกันถึง เรื่องของตอนที่ไปเที่ยวจังหวัดเลย แล้วผมขึ้น PhuKradueng เมื่อวานนี้ผมติดค้างไว้วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการขึ้น PhuKradueng ตัวผมเองเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยตอนเด็กๆเคยเกือบจะได้ไป PhuKradueng จำได้ว่าตอนสมัยมัธยมเพื่อนๆไปเที่ยว PhuKradueng กัน แต่จำไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่ได้ขึ้นไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าก็เป็นความตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะขึ้นไปพิชิตยอด PhuKradueng ให้ได้ แล้วตอนนี้เนี่ยก็อายุปาเข้าไป 50 กว่าๆแล้วเรียกได้ว่าอายุเกินครึ่งศตวรรษแล้วเนี่ยนะครับ แถมก็เป็นคนที่ หัวใจเสริมใยเหล็กไปแล้วก็คือผ่านการทำบอลลูนหัวใจมาแล้ว ก็รู้สึกว่าถ้าไม่ขึ้น PhuKradueng ในช่วงเวลาอายุประมาณนี้เนี่ยเราจะขึ้นเมื่อไหร่ก็เลยตัดสินใจว่า ชวนเพื่อนๆไปขึ้น PhuKradueng กัน ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องพิชิตยอด PhuKradueng ให้ได้ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมที่อายุใกล้เคียงกับผมหรือมากกว่าผมแต่ยังแข็งแรงอยู่ ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้ขึ้นไปพิชิตยอด PhuKradueng ให้ได้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่ผมเดินขึ้น PhuKradueng กันครับ
24 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก็ผมกำลังจะขึ้น PhuKradueng ครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะขึ้น PhuKradueng เป็นหนึ่งใน ความตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องขึ้นภูกระดึงแล้วก็ขึ้นตอนนี้ก็อายุ 50 กว่าแล้วก่อนที่จะแก่ไปกว่านี้แล้วจะขึ้นไม่ไหว <laughs> แต่ว่าเห็นบางคนบอกอายุ 70-80 ก็ยังขึ้นกันได้ก็เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าการขึ้นภูกระดึงของคนวัย 50 กว่าๆเกินครึ่งศตวรรษแล้วเนี่ยจะใช้เวลานานแค่ไหนจะผ่านแต่ละจุดไปอย่างไรบ้างนะครับเชื่อว่าเขาคงบายๆแหละอาจจะเย็นซ้ำไปเขาน่าจะไปถึงบน ยอดภูกระดึง
ถึงแล้วครับจุดแรก ซำแฮก แฮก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 จุดพักจุดแรกนะครับไปอีก700เมตรจุดที่2เป้าหมายตรงจุดข้างบนแต่จากตรงนี้ต้องเดินอีก3กิโลถึงจะถึงที่พักตามมาเรื่อยๆครับกับชายวัย50ปี ขึ้นภูกระดึง ชิวๆครับผ่านมา2กิโลแล้วชิวมาก ตอนนี้อยู่ที่ ซัมกอซาง ก็เกือบครึ่งทางแล้วครับเดินทางมาอีกครึ่งทางเปลี่ยนใจลงไปดีไหมอะหรือจะไปต่อ ใครบอกว่าผ่านซัมแฮกแล้ว มีทางลาด ชันมาตลอดเลย ก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ชีวิตต้องสู้ครับ กำลังลงกันแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ
<laughs>
วันหนึ่งเดินตั้ง20 โล
โอ้โหไปอีกรอบไหมไปเป็นเพื่อน
เอาไหมคะ
คุณลุงหน่อย
ไม่เอาไม่ไหวแล้ว
ไป พี่เขาทำช่องเราจะได้ไปติดตาม
อ๋อ นี่ครึ่งทางอย่างเดียวผม
อีก3 3
สามซ้ำค่ะ
สามซ้ำ
แล้วก็ถ้าขึ้นไป
ใช่ค่ะ
หลังแปแล้วก็ต้องไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีก3 กิโล
โอ้
แต่เป็นทางเรียบ
อืมงั้นสบายใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยอาจจะเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะมาด้วยกันเนี่ย
ได้ ได้ครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ โอ้เก่งจังเลย
อยู่บนสนุกไหมครับ
ครับ
หน้าตาสนุกมาก
หน้านิ่งเลย
ก็เดินมา ใช้เวลา3 ชั่วโมง 20 นาที มาถึงซำกกโดนแล้วครับ พากันแบบไม่ เร่งรีบเท่าไหร่แต่ว่าก็ เร็วกว่าที่คิดนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ไปทางไหนต่อ <laughs> มันเหมือนมีสองทาง ระหว่างทางนะจาก ซำแคร่มาถึง ยังไม่ถึงดิกำลังเดินทางไปที่หลังแปจะเป็นช่วงที่ชันที่สุดแล้วก็มันก็จะเป็นหิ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 นก็ต้องเลือกทางเดินเอาเองว่าจะเอาเท้าเสียบตรงช่องไหนเดินตรงช่องไหนแล้วก็ช่องทางไหนจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะครับก็เลยนิดนึงเห็นบันไดข้างหน้าแล้วบันไดที่คุ้นตามากกับภาพถ่ายที่หลายคนถ่ายเอาไว้ ก็น่าจะ ใกล้ถึงจุดสุดยอดของ PhuKradueng แล้วนะครับ จุดที่ถอดใจก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปต่อเพราะว่ามันอีกนิดเดียวมันก็น่าจะถึงแล้วเท่าที่ดูลาดเราแต่ว่าดูทิศทางโอ้เห็นแล้วน่าจะชันที่สุดแล้วนะ ก็ขาขึ้นไม่เท่าไหร่แล้วครับขาลงนี่นะถ้าทำได้เนี่ยจะสไลด์ก้นลงมาเลยมันจะได้เร็วๆ <laughs> โอเคครับไปต่อ ในที่สุด มาถึง ภูกระดึงจุดสูงสุดเรียบร้อย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วในที่สุดก็ผ่านมาจนได้ นั่งพักก่อนนะครับ พอขึ้นมาถึงยอดภูกระดึงนี่คือจุดที่เรียกว่าหลังแปบนยอดภูกระดึงเนี่ยมันจะเป็นลานกว้างมากเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะว่าแผ่นเปลือกโลก2แผ่นเนี่ยมันเบียดกันพอมันเบียดกันกดขึ้นมาปุ๊บมันก็ขึ้นเป็นยอดเขาเราก็ลักษณะของยอดภูกระดึงเนี่ยจะแบนแล้วก็เป็นรูปลักษณะคล้ายรูปทรงของหัวใจนะครับจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยระยะทางกว่า10 กิโลเมตรมันก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแบนเมื่อถึงหลังแปเนี่ยเราสามารถที่จะเช่าจักรยานขี่ได้จากหลังแปเนี่ยพวกผมก็เช่าจักรยานขี่กันจากหลังแปเพื่อไปถึงบริเวณลานกลางเต็นท์หรือบริเวณลานที่พักบริเวณจุดบริการนักท่องเที่ยวในอีกประมาณ 3.5 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นรวมระยะทางเนี่ยจากตีนเขาไปจนกระทั่งถึงที่พักนักท่องเที่ยวหรือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ประมาณ 9 กิโลเมตรครับอันนี้ก็จะเป็นการขึ้นสู่ยอดภูกระดึงนะครับส่วนเมื่อไปถึงยอดภูกระดึงแล้วแน่นอนว่า ก็ต้องไปเที่ยวหลายจุดบนยอดภูกระดึงมีที่ให้เที่ยวหลายจุดมากนะครับเดี๋ยวช่วงถัดไปเนี่ยเราจะพูดถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราไปเที่ยวที่ไหนกันบนภูกระดึงบ้างเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราไปเที่ยวจุดต่างๆที่สำคัญบนยอดเขาภูกระดึงกันครับ ผาหล่มสักเนี่ยนะครับเป็นจุดดูพระอาทิตย์ตกเขาที่เรียกได้ว่าคุ้นตาที่สุดที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับไม่แพ้แหลมพรหมเทพเลยแต่ว่าที่นี่เนี่ยถ้ามาภูกระดึงก็ต้องมาให้ถึงจุดนี้ให้ได้จากตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมาถึงผาหล่มสักเนี่ยประมาณ9กิโลนะครับแต่ว่าเรามาด้วยจักรยานก็ทุ่นแรงนิดนึงเพราะว่าถ้าเดินมาก็คงจะใช้เวลานานกว่านี้แต่จักรยานก็เหนื่อยเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงๆ Around the World คัดสรรผลไม้นำเข้าเกรดพรีเมียมจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในโลกใหม่เอี่ยมสดสตรอเบอรี่พันธุ์อามาโอะหวานหอมชื่นใจลูกพลับสดสดส่งตรงจากญี่ปุ่น Apple Envy สดสดมาจากวอชิงตันสนใจสั่งซื้อที่ 0614210110 0614212680 ไม่มีใครรู้ใจคุณไปกว่า Around the World
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
เมื่อไปภูกระดึงเนี่ยนะครับ มันก็ต้องไปเที่ยวผาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผาหมากดูด เป็นผาแดง แต่ว่าผาที่เด่นที่สุดที่ทุกคนไปแล้วต้องไปถ่ายรูปเรียกได้ว่าเป็นจุดถ่ายรูปแบบอมตะนิรันดร์กาลเลยก็คือผาหล่มสัก ไปชมบรรยากาศของการขี่จักรยานเที่ยวบริเวณรูปหัวใจของยอดเขาภูกระดึงกันครับ ไปผ่านตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สระอโนดาตที่เป็นบ่อน้ำอยู่บนยอดเขา แล้วก็ไปเที่ยวที่ต่างๆ บนภูกระดึงไปชมกันครับ
คืนแรกของการมาพักบนภูกระดึงนะครับ เมื่อคืนเป็นคืนที่หนาวมาก ตอนนอนนี่สั่นเลยอะผมต้องเอาผ้าห่มอีกผืนนึงมาสองผืนแล้วก็ห่อตัวเป็นดักแด้ให้มันสร้างความอุ่นไว้ในผ้าห่ม แล้วก็แบบไม่ค่อยอยากพลิกตัวเลย เพราะว่าเวลาพลิกตัวแต่ละทีมันจะไปเจอมุมเย็น อื่นๆของผ้าห่ม นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวน้ำตก แล้วก็แน่นอนมาถึงที่ภูกระดึงก็ต้องไปให้ถึงที่ผาหล่มสักนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันครับ
เดี๋ยวเราก็เช่าจักรยานปั่นนะครับ เพื่อให้ ทุ่นแรงขึ้นมานิดหนึ่งคือพื้นที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะถมด้วยทราย ใช้ล้อโตๆอย่างนี้ก็ดีมันจะได้ ไม่ลื่นเวลาขี่บนทราย ขี่จักรยานมาถึง สระอโนดาตแล้วครับประมาณ เกือบ5 กิโลจากตรงบริเวณ จุดวังกวางนะครับ ช่วงนี้น้ำจะน้อยหน่อย น้ำตกเขาบอกไม่มีน้ำเหลือเลย ถึงผาเหยียบเมฆนะครับ ก็ มาจากสระอโนดาตใช่ไหมมาตรงนี้ เราเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักกันนะครับไปดูวิวกันนะเป็นยังไงบ้าง ผานาน้อย นะครับ ทำไมนาน้อยอ่ะ มีแต่หิน ด้วย อากาศดีมาก อากาศดีมากครับ บรรยากาศวิว สบาย ในเมืองไทยก็มีใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะมองลงไปเห็นป่ะเห็นใบไม้สีแดงเยอะแยะเลยข้างล่าง เมื่อเช้านะครับเราออกเดินทางมาจากที่พักตรงจุดกลางเต็นท์ที่บริเวณที่เขาเรียกว่าวังกวางใช่ไหมเราก็เช่ามอเตอร์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สิเช่า จักรยานแต่เราขี่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยเราเช่าจักรยานล้อโตเนี่ยนะครับก็ขี่ลัดเลาะมาจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็มาผ่านองค์พระพุทธรูปพระพุทธเมตตาจากพระพุทธเมตตาเสร็จแล้วก็ขับมาใช้ระยะทางเนี่ย 1.8 กิโลเมตรมาที่สระอโนดาตนี่จากสระอโนดาตเนี่ยทีแรกวันนี้เรากะว่าจะไปผาลมสักแต่ว่า เราอยากทำสองรอบก็คือว่าวันนี้เราขี่รอบดูก่อนแต่ว่าเราจะยังไม่แวะไปที่ผาลมสักเพราะว่าผาลมสักเขาบอกว่าไฮไลท์เนี่ยมันคือไปดูพระอาทิตย์ ตกเขาที่นั่นนะครับซึ่งถ้าเราไปที่นู่นเนี่ยก็มันก็จะแดดเปรี้ยงอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ บรรยากาศของการไปดูลมสักเราก็เลยยอมที่จะ ขี่จักรยานสองรอบคือรอบแรกเรายังไม่แวะผาลมสักแต่เราก็จากสระอโนดาตเราก็ไปที่ผาเหยียบเมฆนะครับที่ผาเหยียบเมฆเนี่ยเราก็ขึ้นไปยืนบนยอดหินตรงจุดที่ถ่ายรูปที่เขาเรียกว่าขึ้นไปยืนเหยียบเมฆลงผาเหยียบเมฆนะครับจากผาเหยียบเมฆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ขี่มาเมื่อกี้นี้นะเราจอดไปที่ ผานาน้อยตรงผานาน้อยวิวสวยมากพอมองลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีเห็นภูเขาที่เป็นเชฟรูปทรงแปลกๆนะครับจากผานาน้อยตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ผาจำศีลเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาที่นี่ศีลห้าต้องครบนะครับคนดู Top of the World แน่นอนอยู่แล้วล่ะเราเป็นคนที่ศีลห้าครบถ้วน ผาแดงครับทางไป ผาลมสักก็ต้องเก็บรูปกับทุกผาที่จะไปข้างหน้าเป็นผาแดงไปดูว่าทำไม ถึงเรียกว่าผาแดง ที่จริงนอกจากหยุดชมวิวจริงๆแล้วเหตุผลหลักเนี่ย หยุดพักหน้าแข้งฮะเพราะว่าหน้าแข้งไม่ค่อยได้ใช้งานทรหดอดทนอย่างนี้ปกติก็ นั่งแต่โต๊ะนั่งเก้าอี้แต่ว่าดีครับเพราะว่าเป็นการทดสอบสมรรถภาพหัวใจเราว่ายังทำงานอยู่ได้เต็มที่อยู่ใจสู้สักอย่างแต่พรุ่งนี้ขาลง <laughs> PhuKradueng นี่สิไม่รู้เข่าจะไหวแค่ไหนนะครับไปดูผาแดงกันไหนมาถึงแล้ว บางช่วงนะครับก็มี จูงบ้างไม่ใช่ขาไม่ดีนะแต่ว่าขี้เกียจ ถึงแล้วผาหล่มสักครับในที่สุด เราก็มากันจนถึงตรงจนได้ ผาหล่มสักเนี่ยนะครับเป็นจุดดูพระอาทิตย์ตกเขาที่ เรียกได้ว่าคุ้นตาที่สุดที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับไม่แพ้แหลมพรหมเทพเลยแต่ว่าที่นี่เนี่ยถ้ามา PhuKradueng ก็ต้องมาให้ถึงจุดนี้ให้ได้จากตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมาถึงผาหล่มสักเนี่ยประมาณ9กิโลนะครับแต่ว่าเรามาด้วยจักรยานก็ทุ่นแรงนิดนึงเพราะว่าถ้าเดินมาก็คงจะใช้เวลานานกว่านี้แต่จักรยานก็เหนื่อยเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงๆ ขามาน่าจะเหนื่อยกว่าขากลับนะครับเดี๋ยวเรา ดูพระอาทิตย์ ตกเขาที่ผาหล่มสักไปด้วยกันนะครับแล้วก็ เที่ยวเมืองไทยแล้วเราจะหลงรักประเทศไทยไปด้วยกันครับ ก็มันเป็นการเที่ยวบนยอดภูกระดึงนะครับผาต่างๆเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าใครขึ้นไปบนนั้นแล้วเนี่ย ฝ่าทางขึ้นไปตั้ง9กิโลยังไงก็ต้องไปเที่ยวให้ครบอีก9กิโลเพราะว่าระยะทางจากที่พัก ไปถึงที่ผาลมสักเนี่ยมันก็9กิโลไปกลับก็ประมาณ18กิโลกว่าๆเกือบ19กิโลนะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงว่าที่พักบนภูกระดึงเนี่ยก็จะมีที่พักที่เป็นทั้งแบบเต็นท์แล้วก็เป็นแบบบ้านพักซึ่งบ้านพักเนี่ยถ้าจะไปต้องจองล่วงหน้าแต่ข้อดีของบ้านพักคือว่าบ้านพักนี่มีห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็ในบ้านพักเนี่ยมีเครื่องทำน้ำร้อนที่ทำด้วยแก๊สด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถจะอาบน้ำอุ่นได้ถ้านอนเต็นท์เนี่ยต้องทรมานนิดหนึ่งตรงที่ว่าอีตอนจะอาบน้ำนี่แหละครับเพราะว่ามันหนาวทีนี้ขาขึ้นภูกระดึงว่ายากแล้วเนี่ย ขาลงทีแรกผมนึกว่าง่ายนึกว่าจะใช้เวลาง่ายกว่าปรากฏว่าขาลงยากกว่าขาขึ้นเยอะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือขาเรามันเริ่มล้าแล้วจากการที่ปีนขึ้นไปแล้วก็จากการที่เที่ยวอยู่บนยอดภูกระดึงขาลงเนี่ยพอขามันเริ่มล้าแล้วเวลาลงเนี่ย slope ที่มันลงแล้วเราต้องเบรกตัวตลอดเวลามันต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าขาค่อนข้างเยอะที่สำคัญคือขาขึ้นเนี่ยมันท้อได้มันถอดใจได้ถ้าถอดใจมันก็ลงแต่ขาลงเนี่ยมันท้อไม่ได้ถอดใจไม่ได้เพราะยังไงก็ต้องลงกลับไปถึงข้างล่างนะครับซึ่งก็จะเป็นอะไรที่มันยากพอสมควรทีแรกผมนึกว่าขาลงจะใช้เวลาแค่2ชั่วโมงเพราะขาขึ้นผมใช้เวลา 10 โมงเช้าไปถึงประมาณบ่าย 3ใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงขากลับปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมดันใช้เวลาไปถึง7ชั่วโมงคือลงตอน10โมงเช้าเหมือนกันแต่ลงมาถึงข้างล่างเนี่ยปาเข้าไป5โมงเย็นนะครับก็ใช้เวลานานมากอาจจะเป็นเพราะเป็นคนที่กลัวความสูงด้วยอันนี้ก็จะเป็นภาพของการท่องเที่ยวภูกระดึงซึ่งถ้าคุณผู้ชมยังแข็งแรงอยู่ยังมีสุขภาพสมบูรณ์อยู่ยังพร้อมที่จะเดินขึ้นภูกระดึงอยู่เนี่ยลองทำใจแล้วไปพิชิตยอดภูกระดึงให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอันนี้ผมท้าทายเลยจริงๆเพราะว่าถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าลำบากทุลักทุเลแต่ว่ามันจะได้ความทรงจำที่ประทับใจ ได้ภาพความทรงจำที่สวยงามกลับมาอันนี้ก็เชิญชวนไปเที่ยวภูกระดึงกันนะครับก่อนจบรายการนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมสนับสนุน Around the World ด้วยเราเริ่มมีทริปต่างประเทศแล้วนะครับทริปต่างประเทศก็คือ เรามีไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาในช่วงวันสงกรานต์นะครับโดยที่เราจะไปเที่ยวกันที่แคลิฟอร์เนียไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติโยเซมิติที่สวยงามมากเป็นอุทยานที่มีหน้าผาที่สวยๆที่ชื่อว่าเอลแคปิตันแล้วก็ Half Dome ซึ่งสวยมากหลายคนก็บอกว่าไปอเมริกากลัวโควิดไปอเมริกากลัวเรื่องเกลียดคนเอเชียจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วในทริปอเมริกานี้เนี่ยจะออกไปอยู่นอกเมืองจะอยู่เมืองเล็กๆเมืองที่บ้านนอกบ้านนอกหน่อยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องพวกนี้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีทริปไปเที่ยวออสเตรียเยอรมนีนะครับโดยเราจะบินไปลงที่เวียนนาเที่ยวเมืองสวยๆหลายเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตัวเวียนนาเองเนี่ยก็ไปเที่ยวพระราชวัง ฮอฟบวกซึ่งเป็นพระราชวังที่สวยงามนะครับไปเที่ยวเมืองสวยๆริมแม่น้ำดานูบอย่างเช่นเมืองเมลนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกรุงปรากนะครับที่สาธารณรัฐเช็กแล้วก็เดินทางต่อจนกระทั่งเข้าไปที่เยอรมนีไปจบทริปกันที่เมืองมิวนิกให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันที่มิวนิกก่อนทริปนี้ก็เป็นหนึ่งในทริปเส้นทางที่สวยงามผ่านสถาปัตยกรรมสวยๆผ่านเมืองเล็กๆสวยๆและโรแมนติกมากๆออกเดินทางวันที่ 24 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมนะครับในช่วงเวลาเดียวกันเรามีทริปสำหรับคนที่รักทะเลต้องไม่พลาดครับมาลดีฟเราออกเดินทางวันที่ 30 เมษายนนะครับแล้วก็กลับถึงเมืองไทยเนี่ยวันที่ 5 พฤษภาคมทริปมาลดีฟเนี่ยจุดเด่นคือเรานอนในรีสอร์ทระดับ 5 ดาว plus ห้องพักที่เราพักเป็นห้องพักแบบเหนือน้ำพื้นเป็นกระจกคือเรียกว่าตอนกลางคืนเนี่ยสามารถที่จะส่องปลาจากห้องนอนของเราผ่านพื้นกระจกได้เลยอาหารการกินเต็มที่รวมค่าบริการเครื่องดื่มประเภทเบียร์ไวน์ไม่จำกัดด้วยนะครับก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับในช่วงนี้กับ Around the World สนับสนุนเราด้วยครับผลไม้เราก็ยังมีนะครับสตรอเบอรี่จากญี่ปุ่นแล้วก็ Apple Envy จากวอชิงตัน วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับการไปเที่ยวที่ภูกระดึงจังหวัดเลยสัปดาห์หน้าคุณเรืองสมทรัพย์น่าจะกลับมาจัดรายการร่วมกับผมแล้วครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ